ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่บ้านของพี่โอมคะนองศักดิ์ ศรีอุดรนะครับผม มาสัมภาษณ์หรือมาย้ำแนวทางนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางช่องด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่โอมย้ำตัวเลขนะครับผมเมื่อกี้เราก็ได้ถ่ายทอดสดไปแล้ว แต่พี่โอมจะท่านก็บอกว่าให้คุยกันหลังไมค์เนาะ ตอนนี้เราก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับ ได้ตัวเลขจากพี่โอมแล้วย้ำนะครับว่า ทำคลิปนี้มาเพื่อย้ำตัวเลขให้กับ FC นะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางนะครับ ทางแอดก็จะวาง ตัวเลขไว้ที่ท้ายคลิปนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สุขุสุคนครับผมดีใจหลายๆครับที่
ครับสวัสดีครับ
ยูทูบเบอร์มาไอ้เยี่ยมยามตามข่าวมายามบ้าน บ้านหลังเล็กแต่น้ำใจใหญ่นะครับเนาะบ่ได้เตรียมตัวต้อนรับขอโทษหลายๆนะครับเด้อ
ค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นฝากชื่อเสียงโอมคะนองศักดิ์ศรีอุดร หัวหน้าวงลำเพลินนาฏศิลป์อยู่บ้านปะเก้าบ้านเลขที่242เนาะครับเนาะครับเฮ็ดลำหมอลำคือเก่าแต่ว่าช่วงนี้โควิดแน่ก็บ่ได้ลำครับเนาะแต่ก็ บ่เป็นหยังบ่ได้ลำก็โชคลาภนำปู่อยู่เรือนนี่ล่ะ เพิ่นก็คอยป้อนเงินป้อนคำให้เรื่อยๆอยู่นะครับเนาะ
อืม ครับ
ก็ดีใจครับยูทูบเบอร์พี่ๆน้องๆสุขุสุคนตั้งหลายช่อง
ครับ
10กว่าช่องมาเยี่ยมยามตามข่าวบ้าน ถ้า โอมไปรำบวงสรวงหม้องไหนรับเชิญไปรำบวงสรวง ที่เจ้าของที่อยากเบิ่งเพิ่นค่อยสิให้เลขหม้องใดก็ สิโทรบอกยูทูบเบอร์นะครับเด้อสุขุสุคนครับ ไปนำกัน
ครับ ครับ
ที่ปู่พญานาคนี่ที่โอมนับถือนี่ เริ่มต้นจากปู่พญานาคก่อนนะครับเนาะ ที่จริงเราโอมมันตอนโอมดังครับโอมบ่รู้เรื่องเล่าหยังดอกว่า ผมผู้นั้นกราบผู้นี้กราบผมก็กราบไปซื่อๆกราบพญานาคผมบ่รู้บัดหลังจากนั้นที่รู้ว่า
ครับ
เจ้าของเป็นเสื้อสายพญานาคนี่รู้ย้อนหยังย้อน สิไปประเทศใดประเทศใดก็เด้งกลับ มีแฟนมาอยู่นำแฟนก็ป่วยเข้ากอดก็บ่ได้ออกฮ้อนออกรน
อืม อืม
ก็ บ่อยากให้เขากอดนะครับวันพระวันหยังนี่ก็หนีจากแฟนไปนอนห้องพระคนเดียวแยกออกไป แฟนมาอยู่นำทีมแนะนำแฟนมาสิบึดหนึ่งก็ทะเลาะกันหย่าร้างกันไป คือแบบคล้ายๆแปลกผิดปกติบัดนี้ ผมก็เลยไปเปิดร้านอาหาร อยู่ถนนใหญ่ครับ มีร่างทรงใหญ่จากสกลนครมาบ่เอ่ยชื่อเพิ่นเนาะแต่เป็นร่างทรงมาจาก ว่าอันจุดใหญ่เลยล่ะครับผม
ครับ
ก็เลยเห็นผมออกทีวีตอนนั้นผมออกอัลบั้มวันนี้พี่ชวนเมา ผมออกลำชุดลำชุดนั้นออกทีวีเพลงความหวังครั้งใหม่ผมใส่ชุดหมอลำแล้วมีสดาผมกำลังฟ้อน อยู่จังซี่ถ้าฟ้อนสิประมาณนี้แหละครับ ฟ้อนหน่วยหน้าหน่วยหน้า
ค่ะ
ความหวังครั้งใหม่ผมฟ้อนอยู่จังซี่แหละครับพอดีร่างทรงเพิ่นกำลังเข้าทรงเพิ่นละนี่ไงนี่ไงเมียของข้าพเจ้าว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ เมียของข้าพเจ้าเจอแล้วตามหาตั้งหลายชาติหลายภพเมียของข้าพเจ้าคนที่เจ็ดว่าซั่นร่างพญานาคที่เพิ่นกำลังเข้าทรงคนกำลังกราบไหว้อยู่น่ะ เพิ่นเลยโง่มาถามว่า คนคนนี้เป็นใครตามมาให้หน่อย ที่นี่ ร่างทรงนั้นถามมันคนที่ไปเบิ่งร่างทรงเพิ่นเลยตอบว่าพระเอกหมอลำโอมคะนองศักดิ์ศรีอุดร อยู่ไหนอยู่ไหนพา ข้าพเจ้าไปตามหาหน่อยหลังจากนั้นเพิ่นเลยมาตามฮอดบ้าน มาตามฮอดบ้านเพิ่นก็บอกว่า ปู่นี่เป็นพญานาค ว่าโอมนี่เป็นเมียเพิ่นคนที่เจ็ดในอดีตชาติโอมก็บ่เชื่อเด้ครับ โอมก็นึกว่ามิจฉาชีพมา โอมบ่เชื่อ โอมบ่เชื่อเลยโอมก็เลยโทรหาแม่บุญธรรมอยู่กรุงเทพ บอกว่าแม่เพิ่นว่าผมเป็นเมียพญานาคคนที่เจ็ดแม่บุญธรรมเลยว่าเดี๋ยวแม่จะนั่งเครื่องบินไปนัดมื้อเพิ่นมาคุยใหม่แม่นั่งเครื่องบินมาเอาญาติพี่น้องมาคุยกันบ่แม่นบ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านหลังเก่า หลังจากนั้นตอนนั้นเณรค่ำเลยครับกลับมาเณรค่ำตอนนั้นเพิ่นบ่ทันดัง เพิ่นบ่ทันพุ่ง เณรค่ำก็มาทำพิธีนางว่าจะเชื่อไม่เชื่อก็ช่างนะแต่ในเมื่อไอ้
ครับ
บ่เณรค่ำเว้า บัดนี้พญานาคตามหาแล้วเจ้าคันเจ้าบ่ยอมแต่งงานคืนเป็นเมียของพญานาคเจ้ามีแฟนก็บ่ได้เจ้าไปต่างประเทศก็บ่ได้เจ้าเฮ็ดหยังก็ล้มละลายซั่นก็เลยย้าน แล้วก็เลยยอมแต่งงาน6 ทุ่มเพิ่นเลยนัดมื้อใหม่มา6 ทุ่มเพิ่นแห่ขันหมากมา แห่ขันหมาก จัดขันหมากคือจังแต่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวแต่ว่า6 ทุ่มมาแต่งอยู่บ้านพี่น้องป้องปายมาทำพิธีแต่งงานกับพญานาค หลังจากแต่งกับพญานาคเรียบร้อยแล้ว เพิ่นละว่า บัดนี้ล่ะบัด เอากระสอบใส่โหลดเงินน่ะแต่งแล้วเพิ่นก็ไป เพิ่นก็ให้ไข่พญานาคมาสองไข่ใส่โหลแก้วมางามๆ
อืม ครับ
แต่ว่าตอนแต่งนี่ พญานาคเล่นไฟดีใจได้เมียคืนหลังจากนั้นโอมก็เลยไปประเทศเกาหลี
ครับ
ไปย่างเขาย่างหน้าตาเสยไปโชว์โตกับต้อยหมวกแดง
อืม
หลังจากนั้นโอมพอดีไปแล้วไปบ่ได้บอกได้กล่าวเพิ่นประมาณนี้ล่ะ ไฟก็เลยไหม้บ้าน ไหม้คฤหาสน์เลยแหละ
ครับ
ไหม้บ้านโอมก็เลยบ่กลับเรื่องของเรื่องมานี่ กลับมาโอมกะจักสิกลับมายังเฮือนก็บ่มีโอมก็เลย ตัดสินใจโดดแท็กโดดจากคอนเสิร์ตไปหาทำงานร้องเพลง พญานาคตามไปบัดนี้ก็ผมสิเชื่อครับผมฝันว่าพญานาคไปหาผมอันดับแรกเลยเด้ ผมเชื่อเพิ่นคักหลายคืออันดับแรกคือตรงที่ว่า จักผมมาแต่ไสในความฝันน่ะ ผมละลอยมาลอยมาผมมาหมุนเข้าประตูห้องพักผมได้กวดเอาหางผมจั่งซี้ล่ะ
อืม
ผมฝันยามใดผมบ่เคยว่าบ่มีหางจักเที่ย
ค่ะ
แล้วฝันยามใดเจ้าของบ่เป็นผู้ชายจักเทื่อมีแต่เป็นผู้หญิงงามๆอยากฝันว่าเจ้าของเป็นผู้ชายก็บ่เคยมีจักเที่ยฝันปุ๊บมีแต่ว่าเป็นผู้หญิงมีแต่ผู้ชายมาหา บัดนี้กวดหางเข้าย้านคนเห็นพะนะ ลอดเข้าประตูก็เลยเห็นผู้หญิงสองคนนั่งในห้องก่อนเริ่มแรกก่อนผมสิกลับเด้ คุณหญิงไปไหนมาวะสั่นผู้หญิงใส่ชุดขาว ไอ้เจ้าพ่อพ่อเขามานั่งรอตั้งนานเจ้าชายมารอตั้งนานแล้วไม่อยู่ ก็เลยฝากของไว้ให้ว่าสั่น ฝากนี่หยังล่ะก็เลยเดมือไปเอานำเพิ่นเพิ่นเลยให้เลขตอนนั้น747นั่นล่ะเริ่มต้นนั่นน่ะล่ะมาครับปู่พญานาคกับเขาฝันผมตลอดตลอดอยู่ในเกาหลีให้ว่าได้เงินจิบหายไว้วอดแล้วเวลาจะเกิดเรื่องหยังปู่พญานาคสิเข้าฝันบอกให้ผมย้ายที่พักตำรวจสิมาจับก็บอก
อืม
คนสิตายในโรงงานก็มาบอก จนผมบ่อยากฝันผมย้านอันนี้เด้บัดนี้ผมก็เริ่มศรัทธาปู่พญานาคได้บัด ผมย้านว่าโอ๊ยพ่อปู่ ผู้ใดสิตายก็สร้างหยังมาเข้าในความฝันเด้อผมย้าน ผมวางสิได้ตลอด เพิ่นก็มาบอกหลังจากนั้น747เลข747มาผมได้19ล้านอยู่เกาหลี
โอ
อื้
ย
ม
เขาโกงผมได้บัด คนเกาหลีผู้ชายเกาหลีได้เมียคนไทยโกงผม แต่เขาก็ตายแล้วล่ะไฟไหม้บ้านเขา ครับเขาตายเขาโกง ผมได้700,000พี่น้องปองปายได้หมดทั้งบ้านได้หมดคนได้หมดหลังจากนั้นมากะผมก็ได้ ถูกหวยเลยเบอร์มาตลอดเพิ่นก็นำ คันย้ายหม้องที่พักคันมีหนองน้ำจั่งซี้หนองเน่าๆแล้วก็เข้าความฝันว่า เราไปหาคุณไม่ได้นะน้ำมันเน่าผมเลยต้องได้ตน
อืม
เน่าบัดนี้คันเฒ่าแก่โรงงานใดที่ผมทำโรงงานป่วยจั่งซี้คันสิตายก็เขาบอกเดะ นี่ล่ะผมเงิดหลายเงิดตรงนี้ล่ะหลังจากนั้นมา โอมสิได้กลับบ้านเดะบัดนี้ โอมเลยฝันว่าพญานาคนี่สิไปแต่งงานเอาโอมอีก แห่ขันหมาก ไทยเกาหลีท่าเบิ่งเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวพญานาคเต็มอยู่ บึดหนึ่งพญานาคมาหอบอุ้มเอาผมขึ้นเทิงฟ้าไปฝากไว้กับนางฟ้า กอดผมน่ะฝากไว้พญานาคก็ไปผมก็ลอยเล่นกับนางฟ้าเก็บเอาดาวเก็บมาหยังเล่นอยู่ ยามมื้อเช้ามาตำรวจก็เลยจับผมกลับบ้าน จับกลับบ้านมา บัดนี้กลับบ้านมาผมก็ มาเปิดเอาทรัพย์มาเปิดเอาทรัพย์หมายถึงบัดนี้ผมมาไปนาผมเด้บัดนี้ ย้อนมาถึงเรื่อง ปู่แปดศอกเลยเด้บัด
ครับ
ปู่ก็เลยว่า กลับมาแล้วก็มาเปิดเอาโชคเอาทรัพย์ซะลูก ดีแล้วกลับมาว่าซั่น ผมก็บ่รู้เรื่องราวหยังว่าเปิดโชคเปิดทรัพย์หยังผมก็ไปเล่นนาผมปกติธรรมดา ผมเลยอยากกี่โปมอันนี้อยากกี่โปมก็เลยไปขุดกี่โปมก็เลยได้ปูขึ้นมา ได้ปูขึ้นมามีก็มีหลายอย่างที่ในหั้น
อืม
หลังจากมื้อได้ขึ้นมาปุ๊บ ผมถูกหวยเลยเบอร์อีกบัดนี้ให้ว่าเป็นว่าเล่นเลย
ค่ะ
จนรางวัลที่หนึ่งแม่บุญธรรมผมได้ย้อนผม ครับ รางวัลที่หนึ่งบัดนี้ผมได้เลขคักหลาย มันมีแต่เลขสองตัวมั่งสามตัวมั่งผมเลยอยากได้รางวัลที่หนึ่ง แต่ว่าแต่ก่อนนี่ว่าแต่มื้อเลขออกผมสิใส่ชุดขาว ผมถือเด้
ค่ะ
ผมเฮ็ดจั่งซั้นตอนนั้นปู่เลาอยู่นาเด้ ผมเอาไว้นาบ่ล่ะ ผมไปนอนนาเด้ ผมไปสร้างบ้านไว้ลงอยู่นา
ค่ะ
สร้างหอสงฆ์เราอยู่นาบัดนี้ ผมใส่ผ้าขาวล้อมเลาล้อมผมใส่ชุดขาวนั่งจุดธูปจุดเทียนบ่ให้ดับจนกว่าเลขสิออก ฟ้านี่เปี้ยงปังเปี้ยงปังทั้งๆที่ไทบ้านบ่รู้ ฟ้าบึ้มเปี้ยง